มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน พ่อค้าสลากคนเดียวกันกับสาวพม่าถูกรางวัล ท้าสาบาน พ่อค้าสลากปัดอมเงิน สิบสอง ล้าน กรณีนายละม่อมบุญเสือหรือว่าโออายุ ห้าสิบเก้า ปี เดินทางเข้าแจ้งความร้องทุกข์กับตำรวจสภ.นครชัยศรี ว่าซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลจากนายโกศลแซ่โค หรือว่าเหน่ง ภายในวัดสว่างอารมณ์ที่อำเภอนครชัยศรี หนึ่งในนั้นนะคะมีหมายเลข แปดสามห้าห้าสามแปด งวดประจำวันที่ หนึ่ง มีนาคม หกสี่ จำนวน สอง ใบเป็นรางวัลที่ หนึ่ง ค่ะ แต่ปรากฏว่ายังไม่สามารถเคลียร์กันได้ เนื่องจากนายโกศลยืนยันว่าหวยชุดที่ถูกรางวัลไม่มีในแผงของตนเอง ดังนั้นถ้าเป็นเช่นนี้ขอท้าสาบานวัดพระแก้ว และวัดสว่างในวันที่ ยี่สิบ มีนาคม หกสี่ ค่ะ ล่าสุดนะคะ วันที่ สิบหก มีนาคม หกสี่ ที่วัดสว่างอารมณ์ นายละม่อมบุญเสือ ซึ่งเดินทางมาทำหน้าที่ดูแลบริเวณศาลาบูชาไอ้ไข่ เปิดเผยว่าขณะนี้ได้นัดนายโกศลให้ไปสาบานที่วัดพระแก้ว และมาที่วัดสว่างวันที่ ยี่สิบ มีนาคม หกสี่ เพื่อให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตัดสินให้รู้กันไป ว่าใครพูดไม่จริง ก็ขอให้มีอันเป็นไปค่ะ ทั้งนี้ตนเองยืนยันว่าซื้อลอตเตอรี่ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ หกสี่ แค่วันเดียวและเชื่อใจกันจึงได้ฝากไว้ ส่วนวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ หกสี่ ตนเองไม่ได้เดินทางไปยุ่งที่แผงเลยนะคะ อยู่แต่ในศาลาไอ้ไข่คอยรับใช้ไอ้ไข่ นอกจากนี้ตามหลักแล้วคนเราถ้าไม่มีความผิดไม่มีพิรุธควรจะพูดคุยกันแบบชาวบ้านธรรมดา ไม่ควรเอาทนายมาด้วยซ้ำ และตนยังสงสัยเรื่องที่นายโกศลเปิดประเด็นกับนักข่าวก่อน ว่าลอตเตอรี่เป็นของนายโกศล จึงเชื่อหวยสองใบมีจริง อย่างไรก็ตาม ตนเองรับใช้ไอ้ไข่มานานก็ขอไว้เยอะ จึงเชื่อว่าไอ้ไข่เห็น แต่คิดว่าคงเป็นทุกขลาภ สำหรับตอนนี้รอดูความจริงปรากฏ ตนให้คนในวัดติดตามว่านายโกศลดึงลอตเตอรี่มาจากใคร ซึ่งตอนนี้ทราบว่าลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งอายัดไว้แล้ว เจ็ด ใบ เพราะหวยมีแค่ เก้าสิบเก้า ใบ มีการขึ้นเงินรางวัลไปแล้ว เก้าสิบสอง ใบ ขณะที่สภ.นครชัยศรี นายโกศลพร้อมด้วยนายอาทิตย์ว่องวสุสมวงศ์ ทนายความเดินทางมาที่โรงพักเพื่อมอบหลักฐาน และรายละเอียดการเบิกถอนบัญชีธนาคารกรุงไทย ทั้งสองเล่ม ซึ่งเป็นเล่มที่ใช้ในการซื้อลอตเตอรี่ แล้วก็เล่มที่ใช้เปิดบัญชีขึ้นเงินกับกองสลาก ของลอตเตอรี่ใบแรกที่มีปัญหากับชาวเมียนมามาก่อนหน้านี้ เพื่อยืนยันแสดงความบริสุทธิ์ใจ ว่าไม่มีการนำหวยชุดสองใบรางวัลที่หนึ่งที่นายละม่อมกล่าวอ้าง และคนขายได้แอบไปขึ้นเงินรางวัลต่อพนักงานสอบสวน นายอาทิตย์ว่องวสุสมวงศ์กล่าวชี้แจงเรื่องบัญชีธนาคารอย่างละเอียดว่า บัญชีที่หนึ่งเป็นบัญชีที่ใช้ซื้อขายหวย และเป็นบัญชีที่นายโกศลส่งให้น้องสาวซึ่งมีศักดิ์เป็นน้องของภรรยาของนายจ้างชาวเมียนมาเพื่อให้โอนเงินค่าหวย แต่ว่าใน statement ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ หกสี่ ยืนยันไม่มียอด สามร้อย หรือว่า สี่ร้อย โอนเงินเข้าในบัญชี จุดนี้นายโกศลจึงยืนยันว่าเป็นหวยของตนเอง รวมทั้งในบัญชีนี้ ไม่มีจำนวนเงินที่มีการเอาสลากรางวัลไปขึ้นเงินแต่อย่างใด ส่วนบัญชีที่เปิดใหม่มียอดเงินรวมทั้งสิ้น ห้าล้านเก้าแสนเจ็ดหมื่น บาท เป็นยอดที่เอาสลากของเคสเมียนมาไปขึ้นเงิน ซึ่งจำนวนเงินหักภาษีแล้ว บัญชีนี้ยืนยันไม่มียอดเพิ่มอีก สิบสอง ล้านบาท เพราะว่าลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งมีใบเดียวที่ชาวเมียนมาถูกหวย ทั้งนี้ประเด็นที่ชาวเมียนมามาซื้อหวย คำว่านายจ้างที่ชาวเมียนมามาซื้อหวยนั้นความจริงก็คือเป็นน้องของภรรยาของนายจ้างชาวเมียนมา หรือเป็นน้องสาวทอมของนายโกศล ใช้ชื่อว่านางสาวเอ เป็นคนที่ชาวเมียนมาฝากซื้อหวยนะคะ โดยนางสาวเอได้วิดีโอคอลทาง เฟซบุ๊ก ไปหานายโกศล และให้ชาวเมียนมามาเลือก ซึ่งได้เลือกมาทั้งหมด สี่ ใบ แบ่งเป็นหวยชุด หนึ่ง ใบ ก็คือเลข แปดสามศูนย์ แปดศูนย์สาม และหวยเดี่ยว สอง ใบ คือเลข ห้าห้าหก แปดแปดสาม และ แปดสามห้า ห้าสามแปด นายโกศลจึงถ่ายรูปแล้วก็ส่งใน Messenger Facebook ให้กับนางสาวเอเพื่อนำไปให้ชาวเมียนมาดูและตกลง ซึ่งหากรับก็ให้โอนเงินมาจำนวน สี่ร้อย บาท ตามเลขที่บัญชีที่ส่งให้นางสาวเอในแชทที่คุยกัน แต่ว่านางสาวเอไม่มีการโอนเงินแต่กลับส่งคำว่า ห้าห้าห้า และถ่ายรูปเงินเหรียญให้กับนายโกศลดู ตามไทม์ไลน์ ต่อมาคือวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ หกสี่ ตามที่ชาวเมียนมาให้การว่าเวลา สิบแปดนาฬิกาได้นำเงินสดจำนวน สามร้อย บาท ไปจ่ายกับมือให้กับนางสาวเอ แต่ว่านางสาวเอไม่มีการโอนเงินให้นายโกศล สาเหตุเพราะว่าลืม กระทั่งวันที่ หนึ่ง มีนาคม หกสี่ หลังจากนายโกศลขายหวยหมดแล้ว และมาเช็คดูอีกทีว่าหวยในกระเป๋าเป็นหวยรางวัลที่หนึ่ง จึงไปขึ้นเงิน โดยมีการไปดำเนินการลงบันทึกประจำวันเอาไว้ด้วยตนเองเมื่อวันที่ สอง มีนาคม หกสี่ ก่อนเดินทางไปขึ้นเงินในวันที่ สาม มีนาคม หกสี่ ระหว่างที่มีปัญหากันเพราะว่าชาวเมียนมาได้ติดต่อไปที่นางสาวเอตลอด เพื่อทวงถามลอตเตอรี่เพราะว่าถูกรางวัล และให้รับผิดชอบ แต่ว่านายโกศลก็ยืนยันว่าเป็นของนายโกศล ซึ่งทำให้ครอบครัวเกิดการทะเลาะ ชาวเมียนมาส่งตัวแทนมาไกล่เกลี่ยทำให้ทั้งสองฝ่ายตกลงกันได้ เมื่อวันที่ ห้า มีนาคม หกสี่ ชาวเมียนมาได้ไป สามล้านห้าแสนบาท นายโกศลได้ไป สองล้านห้าแสนบาท สำหรับความสัมพันธ์ของครอบครัวตอนนี้ คือนางสาวเอ น้องสาวของนายโกศล นายบี นายจ้างหรือว่าพี่เขยของนายโกศล ทำอาชีพหล่อพระพุทธรูปตามที่ร้านสังฆภัณฑ์ต่างๆ ได้ว่าจ้างรับเหมา โดยนายบีเป็นนายจ้างโดยตรง ทั้งหาคนงานแรงงานเมียนมามาทำแล้วก็หางาน ส่วนนางสาวเอก็ทำงานอยู่ภายในครอบครัวชาวเมียนมาจึงเหมาเรียกว่านายจ้างไปด้วย สังคมจึงสับสนทั้งที่นายจ้างตัวจริงก็คือนายบี ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องลอตเตอรี่แต่อย่างใด นายโกศลกล่าวยืนยันว่าสาเหตุที่เปิดบัญชีใหม่เพื่อขึ้นเงิน เพราะวันที่ไปขึ้นเงิน ลืมนำสมุดบัญชีไปจึงเปิดบัญชีใหม่และหวยรางวัลที่หนึ่งมีใบเดียว ตนยืนยันอีกครั้งว่าไม่เคยไปดึงหวยจากร้านอื่นมาขาย หากไม่มีลูกค้ามาสั่ง พร้อมยอมรับว่างวดวันที่หนึ่งมีนาคมหกสี่ตนเอง ได้ไปดึงหวยร้านอื่นมาจริง แต่สาเหตุที่ดึงเพราะว่าที่แผงไม่มีเลขที่ลูกค้าต้องการ จึงไปดึงจากร้านอื่นและเก็บไว้ให้ลูกค้าที่สั่งเท่านั้น ไม่มีการเอาออกไปติดแผงขาย ส่วนไปดึงหวยมาจากใครเลขอะไรบ้างนั้นจำไม่ได้ เพราะว่าดึงจากพ่อค้าแม่ค้าหลายคนหลายใบรวมกัน จึงไม่รู้ว่ามีเลขอะไรด้วย เลขวัคซีนตอนนั้นก็จำไม่ได้ ตอนนั้นหาแต่สัญลักษณ์ของกบแล้วก็ผีน้อย และลูกค้าก็ไม่ได้ถามอีกด้วยค่ะ นอกจากนี้ตนเองยืนยันว่าหวยชุดรางวัลที่หนึ่งไม่มีอยู่จริง รอไป ยี่สิบ ปีก็ไม่มี ชื่อตนไปขึ้นสลาก ชุดที่กล่าวอ้างมาอย่างแน่นอน ซึ่งคู่กรณีนัดสาบานวันที่ ยี่สิบ มีนาคม หกสี่ ก็พร้อมไปสาบาน ซึ่งไม่กังวลว่าคำสาบานจะเข้าตัวเพราะว่าไม่ใช่เรื่องจริง ส่วนทางโน้นแจ้งความตน ก็จะปรึกษาทนายความต่อไป เพราะว่าตอนนี้คู่กรณีนำเรื่องของตนไปพูดเชิงเสียหาย กระทบการทำมาหากินซึ่งน้อยใจมากๆ ตนขอย้อนถามว่าตนไปทำอะไรให้ ก็แค่คนซื้อขายไม่เคยมีปัญหากันเลย การเรียกป๋าก็เป็นปกติที่อยากจะขายของ ต้องเรียกลูกค้าพูดจาไพเราะอยู่แล้ว สำหรับข้อโต้แย้งของคู่กรณีที่กล่าวว่า เอาทนายมาขู่นั้นตนเองยืนยันว่าตนเองบริสุทธิ์ใจ แต่ด้วยความที่การศึกษาน้อยจบแค่ป หก ไม่มีความรู้เรื่องกฎหมาย หาเช้ากินค่ำก็ต้องปรึกษาทนายเป็นเรื่องปกติ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ